สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลมื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาชมควายงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องก็ตรงกับเสาร์วันที่ 18ครับผมวันอังคารที่ 18 กรกฎาคม 2566 พี่น้องมื้อนี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วพี่น้องเนาะหลังจากฝนตกลงมา2มื้อที่ต่อกันพี่น้องก็ถือว่าชุ่มฉ่ำระบาดเฮาพี่น้อง ก็ตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาเพิ่นก็ว่ามันสิต่อเนื่องอยู่จัก 2-3 มื้อเนี่ยพี่น้องก็ชาวไร่ชาวนาเฮาก็ เตรียมตัวนะครับผม ตันน้ำไว้ใส่เขาเนาะพี่น้องเนาะตันน้ำไว้ใส่เขา นะพี่น้องอ่ะ บ้านสมหวังชาแนลสิพาพี่พาน้องออกชมควายงามนะพี่น้องก่อนอื่นก็ซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่นะพี่น้องเนาะ บ้านสมหวังชาแนลเฮาสิได้มีกำลังใจในการออก พาชมควายงามที่ตลาดนัดต่างๆพี่น้อง ไปเปิดคลิปกับควายงามสวัสดีลูก ครับผมแม่สาวน้อยทั้งสองบ่ สาวน้อยทั้งสองพี่น้องสาวน้อยทั้งสองงามงามพี่น้องแม่สาวน้อยสองตัวควายงามคูเขาเอิ้นเนาะ เพิ่นมาจากดอนเพิงบ่ เพิ่นมาจากดอนเพิงพี่น้อง โอ้เหยียบขี้ควายสันได้มึงหันนี่ <laughs> มานคัก <laughs> ไล่แล้วจังไหนลูก ไล่ละ 30,000 ไล่ละ 30,000 สองตัวพี่น้องถ้าซื้อคู่กันนี่ต่อรองได้อีกเพิ่นว่าไล่ละ 20,000หน้าหมอท้องชัดเจนตัวนี้สีดีต้นโตดี ตัวนี้ใหญ่กว่านิดนึงเนาะแต่ว่าเปิดท่อกันเพิ่นว่าขี้ข้านจำเพิ่นว่าอันนี้ก็ 30,000 อันนี้ก็ 30,000 เบิ่งโตโตข้างๆมันพี่น้องงามอยู่ได้สีดอกเหล้าตัวนี้พี่น้องสีงามต้นโตดีแข้งขาพี่น้อง 30,000บ่ทันเต็มปานใดตัวนี้พี่น้องแต่ว่าตัวนี้ยาวพี่น้องงามสีเหลืองอุ้ยหุ้ยพี่น้องเบิ่งแข้งขาต้นโตท้ายเพิ่นพี่น้องลายละ 30,000 สองโตพี่น้องเพิ่นมาจากดอนเพิงศรีเมืองใหม่อุบลราชธานีเชื่องเชื่องได้พี่น้องนี่เชื่องเชื่อง อ่ะ ฝากเบอร์โทรลูกบัน
089
089
718
718
5065
5065ห้อยหยัง
พ่อเอกครับผม
ห้อยเอกบ้านดอนเพิงศรีเมืองใหม่เพิ่นได้มา2ตัวตัวไล่ละ 30,000เพิ่นว่าสนใจตัวได้กับตัวร่องตัวนั้นแต่ว่าถ้าซื้อเป็นแพ็คถือลงกว่านี้เพิ่นว่าอ่ะขอบคุณหลายๆลูกมันๆครับผมครับผม สวัสดีครับขออนุญาตแม่สาวเนาะ แม่สาวตนโตดีดีพี่น้องตนโตมาเสริมงามที่พี่น้องอุ้ยเบิ่ง อันควายบ้านดอนเพิงคือมีแตะตมงาม <laughs> งามอีหลีเนาะ โอ้เนาะมีแตะตมงามอีหลีเด้สูง130กว่าเนาะ33เพิ่นว่าอุ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง ควาย15 เดือนนี่พี่น้องนี่ต้นโตบนธรรมดาพี่น้องเปิดเท่าไหร่ฮึ
45,000ครับ
45เพิ่นเปิดไว้45มาจากทางผุนมีแต่ควายงามเพิ่นว่าอีหลีเด้งามอีหลีหรือเพิ่นไปซื้อมาแต่ไสมันซื้องามเด้ <laughs> 45หน้าหมอท้องวงเขาดีดีพี่น้องควายยังหน่อยๆอยู่15 เดือนโอ้ยพี่น้อง เนาะดีเบิดเด้พี่น้องประกันตำหนิเบิดสูงกับสูงดีพี่น้องประกันเบิดทุกอย่างนี่เบิ่งถ่ายเอาพี่น้องเบิ่งรอบตัวโอ้ถ่ายเพิ่นงามอีหลีพี่น้องเบิ่งประกันเบิดทุกอย่างเพิ่นว่าเบิ่งต้นโตเพิ่น งามพี่น้องเบิ่งเอาพี่น้อง ห้อยโยดเพิ่นได้มามื้อนี้เอาฝากเบอร์โทรครับ เพิ่นหาอยู่ 094 389 8197 4อ้อ8191โอเคห้อยโยดเนาะบ้านดอนเพิงศรีเมืองใหม่อุบลราชธานีได้มา45เป็นตาสื่อพี่น้องเป็นตาต่อรอง งามงามพี่น้องอ่ะต่อรองกันได้เนาะเอาขอบคุณหลายๆมาเด้อครับผม อ่ะย่างต่อ เป็นจังไดห้อยวัดมื้อนี้ ท้องอยู่บ่เฮ้
ยัง
แม่ท้องบ่
แม่ลูกครับนี่
โอ้ย โอ้ยแม่ลูกนี่ลูกเพิ่นพี่น้องลูกสาวหรือลูกชายล่ะนี่ โอ้ลูกชายงามงามเหลือง มันคือใจลูกงามแต่พี่น้องเบิ่งที่ละลูกชายเพิ่นของห้อยวัดมื้อนี้ เบิ่งลูกชายพี่น้อง เหลืองอุยหุยเบิ่งแม่เพิ่นแม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ฮะ
บ่คันได้วัดครับสูงไปวัดนะ
เครื่องวัดมันล้วน <laughs> แต่ว่า140ขึ้นเนาะ42 43ได้แล้ว เฮ้ย โอ้ยคือว่าหน่อยมันสูงเด้นี่สูงอยู่เด้100ว้าเกือบ140บวกพุ่นล่ะพี่น้อง140บวกอยู่เบิ่งต้นโตหางพ่วงหางท้ายงามพี่น้องลูกชายเพิ่นควายใจลูกงามพี่น้อง นี่ควายเพิ่นใจลูกงามของหอยวัดเหมือนเบิ่งลูกเพิ่นพี่น้องลูกชายงามงามลูก เนาะ งามอีหลีลูกชายเพิ่นพี่น้อง ใจลูกสุดยอดเลย แม่เพิ่นเปิดเท่าไหร่คมนี่
85,000ครับ
85เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเบ้ยเอาฝากเบอร์โทรให้วัด
096
096
065
065
7691
7691ห้อยวัดบ้านดอนเพิง ศรีเมืองใหม่อุบลราชธานีแม่ลูกลูกผูงามงาม85เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง
ถ่ายดีวะพี่
เอาขอบคุณหลายๆหมาเด้อห้อย อันได้มา2ตัวบ่มื้อนี้ มาเบิ่งของเพิ่นพี่น้อง อึบ แม่สาวหน่อยตัวนี้งามงามพี่น้องต้นโตดีดีเพิ่นมาจากดอนเผิงมีแต่งามล่ะพี่น้องนี่แม่สาวหน่อยพี่น้อง
แล้วลูกกันบ่
<laughs>
ขายได้ลูก เอาไว้ก็เห็นผลงานเนาะ
ตัวนี้เปิดเท่าไหร่
6,000ครับ
ตัวนี้36,000อีหล่าโอ้ยเฉียงๆพี่น้องตัวนี้36,000เนี่ยสีสันดีพี่น้องต้นโตดีดีสูง125บวกความสูงเพิ่นพี่น้องนี่ท้ายดี36,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง36,000ต้นโตแข้งขาหน้าตา แม่สาวหน่อยมาเบิ่งอีกแม่หนึ่งแม่นี่ท้องบ่ ท้องแล้วแม่นี่ท้อง สูงประมาณ130บวกพี่น้อง130บวกความสูงเพิ่นวงเขาหน้าหมอท้องชัดเจนพี่น้อง แข้งขา หน้าตาโตยาวอาลาดเลยพี่น้องโตยาวอาลาดเลย งามดีเดี๋ยวมาฟังราคานะเพิ่นโทรศัพท์อยู่ลูก มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง มาเบิ่งทางพี่น้องเบิ่งถ่ายงามพี่น้องควายเพิ่นมื้อนี้งามดี สีดอกเหล้างามงามสีสันดีโตยาวอาลาดพูดอ่ะ เพิ่นกำลังโทรศัพท์เดี๋ยวสอบถามราคาเพิ่น ตัวนี้เปิดเท่าไหร่แม่ใหญ่นี่
75,000
75เพิ่นเปิดไว้แม่ใหญ่ได้พี่น้องบอลธรรมดาแม่ใหญ่ท้องแล้วเนาะ
แม่นม่าน
ม่านแล้วพี่น้องท้องแล้วเพิ่นว่า75เพิ่นเปิดไว้บุ้ยบอลธรรมดาเด้ ย่าว่าลาดสีสันที่ดีสีดอกเหล้าชัดเจนหน้าหมอท้องชัดเจนอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนพี่น้อง สูง130เท่าไหร่
38
38 38บวกเพิ่นว่าเนาะเอาฝากเบอร์โทรนะครับบัด
เบอร์โทรนำหม้องนั้น
เอาเบอร์โทรน้ำหอยวัดนี่แหละว่าซั่นเอาทบทวนหอยวัด
096
096
065
065
7691
7691ว่าไม่เลยนี่ตัวนี้8ยังก็คือ
85
85 75 45บ่นะ
36
โอ้36พี่น้อง36เด้อพี่น้องเว้าผิด36แม่สาวหน่อยเอาขอบคุณหลายๆเด้อหอยวัดให้ได้ขายยกชุดเบิดตู้โตเลย โอเคมันหมานเด้อครับผม อย่างต่อพี่น้องบ้านสมหวังชาแนลสิพาเลาะนะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายไปนำพี่น้องเนาะ ควายจะมาหลายพี่น้องมื้อนี้โอ้ยควายคือคักแห้ง ย่างไปอีกโซนหนึ่งพี่น้อง มันเมื่อยมันเมื่อย <laughs> มาเบิ่งอีกโซนหนึ่งพี่น้อง ทางผิวขึ้นมามวนเด้อป้าโธ่ มาเบิ่งหอยแตะบาทนี่
ครับครับพ่อ
ส วัสดีครับ
แม่ม่านมาเอาพญาแต่ควายถือ FC มาซื้อสนั่น
เหลือจากตัว ป้าดมื้อนี้
พี่แม่ม่าน
เหลือ4 ตัว
ควายน้อยเดี๋ยวสี่สองตัวนี่เพิ่นดุนอยู่นี่
โอ้ โอ้สองตัวเพิ่นกำลังเบิ่งอยู่โอ้เพิ่นกำลังเบิ่ง
สี่มา
โอ้ ซื้อกันแล้วเนาะสองตัวนี่เพิ่นซื้อกันแล้วเหลืออยู่สองตัว เหลืออยู่สองแม่
ยังอยู่สองแม่เพิ่นต่ออยู่เพิ่นบ่
โอ้เพิ่นกำลังต่ออยู่เอา
อยากได้35,000แม่ม่าน
โอ้อยากได้35,000ตัวนั้นเด้
ตัวนั้นอยากได้40,000มันตัวนั้นมันสูงกว่าสาม
ตัวนั้นงามเนาะตัวนั้นงาม 40,000เท่าใด
ตัวนี้รอดที่เอาสามเก่าดู
39เพิ่นน่ะป้าโถควายห้อยแตะ ห้อยแตะควายถือ สูง137 138เพิ่นว่า
ตัวนี้ขาย FC บ่ได้ข่อยขายบ่ได้
เพิ่ นอยากได้ 39เพิ่นว่าป้าโถควายตัวบักใหญ่39พี่น้องพูดอ่ะเบิ่งท้ายเบิ่งก้นเพิ่นพี่น้องของห้อยแตะมื้อนี้ มันธรรมดา39เพิ่นเปิดไว้39บ่
ครับ 39,000แบบงามโลด
วายโถ 39งามพร้อมใหญ่พร้อมเพิ่นน่ะ
ต่อกันอยู่บางหันก็ดีแล้วก็จะเบิดคือกันเบิ้ดอ่ะนี่เพิ่นตกลงกันแล้วเพิ่น
โอ พี่น้อง อันนี้ตกลงกันแล้วโอ
ครับตัวละ 17,000เพิ่นรอด
้ เอ้าฝากเบอร์โทรให้แต่นะ
086
086
257
257
8413
8413มื้อนี้ได้ผ่ามา
พอจะแต่ควายถือมือมันเหมือนลืมผ้าแพร่นี่เด็ก FC มาซื้อน้ำ
มือน่ะลืมผ่าแว่เอาท่านโอ้เอาขอบคุณหลายๆเด้อพอแต่เด้อ
ครับขอบคุณครับ
อ้าวหอยแต่มันหมานครับผม
แต่ควายถือ
งามแล้วก็ถือน้ำควายเพิ่นพี่น้องทุกตัวเลย มาเบิ่งอีกทางหนึ่งพี่น้องบรรยากาศการซื้อการขายมื้อนี้คือคักแห้งพี่น้อง บ้านสมหวังชาแนล พาพี่พาน้องเลาะชม ครับผม เบิ่งบรรยากาศทางพี่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศทางพี่เพิ่น มีหลายเด้อพี่น้องบรรยากาศเพิ่นนะครับการซื้อการขายกัน เบิ่งพี่น้องหลายพี่น้องควายมื้อนี้ คึกคักสนามแตกแล้วพี่น้องมื้อนี้ตลาดแตก ต้นนี้แม่สาวหน่อยงามๆเพิ่นสิอันนี้ มาเบิ่งพอสอนต่อควาย ต่อควายหน่อยมานแล้วบ่มื้อนี้
ก็ได้แต่ค่าน้ำมัน
โอ้ <laughs> พ่อสอน <laughs> อ้าวสวัสดีครับขออนุญาต อันเปิดเท่าไหร่ตัวนี้
นี่บอก
ครับผม
เปิด 30,000
30,000 30,000 30,000ถ้วนๆนี่เนาะแม่สาวหน่อยสีสันดีดีพี่น้องสีสันเหลืองอุ้ยหุ้ยเลยหน้าตาดีตาแต้มแจ่มแจ่มชัดเจนอัตลักษณ์ควายไทยดี 30,000มันเปิดไว้แม่สาวหน่อยเพิ่นมาจากสะพือเด้เนาะ หรือบ้านใด
จากเส
โอ้ยเสลภูมิเนี่ยจะจำคนผิดแล้ว
ฮะ
จากเสลภูมิเพิ่นว่าเนาะ 30,000
ครับ
โอเคเลย
ติดต่อไล่
อ้าวเบอร์โทร
ส่ง100 โล
โอ้ส่งฟรี100 โลเอาฝากเบอร์โทรเนี่ย
ไง
โอ้โอ้ของหอยใหญ่เสลภูมินี่ตัวนี้อ้าวหอยใหญ่อ้าว094
778
778
6346
6346ของหอยใหญ่เลยพี่น้อง 30,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้องแม่สาวหน่อยงามงามอ่ะขอบคุณหลายๆเด้อหอยใหญ่เด้อขอบคุณหลายๆครับผม พอสอนหมานเฮียงเนาะเอา <laughs> ไปย่างต่อพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศมาเบิ่งแม่สาวหน่อยงามงามทางพี่น้อง มาขออนุญาตเพิ่นสีอนุญาตบอกงามงามพี่น้อง ขออนุญาตครับผมแม่สาวหน่อยงามงามพี่น้องปุ้ยมาคือโผล่แต่ซ้ายใดฮึ
บ่จักพ่อ
บ่จักแต่ว่างามเนาะ ตาแต้มแจ่มจำชัดเจนลูกหลอดแน่นอนเบิ่งตาแต้มแจ่มจำแล้วกำนาหมอท่องวงเขางามพี่น้องต้นโตสูง130กว่าเด้เนาะ
ประมาณ30ครับ
30บวกแน่นอนพี่น้องต้นโตดีดีพี่น้องเบิ่ง สีดอกเล่างามงามแข้งขาดี งามพี่น้องควายตัวนี้งามแห้งเบิ่งท้ายดีเนาะ หางดีต้นโตดีพี่น้อง งามพี่น้องพูดอ่ะ เปิดเท่าไหร่ลูก
38ครับ
38ดิพี่น้อง38เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง อุ้ยแข้งขาหน้าตา38เพิ่นเปิดไว้ลูกมีเรามีก่อแน่นอนเพราะว่าตาแต้มแจ่มจำชัดเจนหน้าหมอท่องชัดเจนอยู่สุดยอดอีหลี38
ครับ38พ่อ
ต่อรองได้อีกเนาะ
ต่อรองได้ครับ
โอ้อ่ะฝากเบอร์โทรดูว่านี่
082
082
1522
1522
606
606
ครับ
ห้อย
ซื้อต้อมครับ
ต้อมมาจาก
มาจากคอว่างครับ
ข้อว่างยโสธรเฮาพี่น้อง38เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง
แต่ว่าเขาอยากบ่งน้อย
งามอยู่งามอยู่เนาะโอเคผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เอาขอบคุณหลายๆลูกมันมานครับผม อย่างต่อ โอ้ยโอ้ยเอาโอ้ยลำบากจริงว่าขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณหลายๆขอบคุณมากๆครับผม เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง เครื่องมืออ่ะ ยังต่อพี่น้องอ่ะมา พาพี่พาน้องออกรอต่อพี่น้องโอ้ยมาเบิ่งแม่งามๆบรรยากาศทางนี้ก็คือครับพี่น้องบ้านสมหวังชาแนลสิพาพี่พาน้องออกมาชมควายบ้านๆเพิ่นเสียอนุญาตบ่น้อป้าโตสวัสดีครับขออนุญาต ควายบ้านๆเฮาเนาะ สองแม่ท้องทั้งสองบ่ แม่นบ่
ม่านบ่ม่านบ่ฮู้คือกันจ้ะเขาเจ้าซื้อมา
โอ้เพิ่นซื้อมาคือกันแต่ว่าแม่บักใหญ่ทั้งสองตัว ขออนุญาตเด้อครับเด้อถ่ายทำเพิ่นเปิดไล่แล้วจังไดเนาะ
ตัวนี้ 24,000
ปาด 24,000 พี่น้องแม่บักใหญ่นี่ 24,000 สุดยอดเลยแม่นั่นล่ะ
5,000
5,000 25,000 เอ้ยพี่น้องควายสองตัวควายบ้านๆแต่ว่าโตนี่บ่ธรรมดาพี่น้อง บ่ธรรมดา ใหญ่งาม ว่าเป็นท้องแล้วพี่น้องเบิ่งท้องเพิ่นอ่างล่างอยู่พี่น้องแล้วก็ถือน้ำเบิ่งไทยเพิ่นพี่น้องสองตัว 25,000 ในตัวนั้นตัวที่ 24,000 พี่น้อง สองแม่ เพิ่นว่าบ่ฮู้ว่าท้องบ่ท้องแต่ว่าผมว่านี่ท้องแล้วมันงามเพิ่นมาจากไสเนาะมาเบิ่งราคาถูกพี่น้องถือว่าถูกแม่นบ้านเพิ่นมาจากไสฮึ
มาจากเสลภูมิจ้ะ
เสรภูมิ101เฮาเนาะ24บ่25เอ้ยพี่น้องควายถือแข้งถือว่าถือแข้งอีหลีสองตัวนี่ผู้ใดสนใจก็ฝากเบอร์โทรหน่อยครับถ้ามีผู้สนใจ
064
064
424
424
0162
0162 พี่น้องผู้ใดสนใจ โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ราคาพอซื้อแห้งพี่น้อง24 25เอาไปเลี้ยงพี่น้องเอาไปใส่หญ้า กินซ้ำหนึ่งกับท้องล่ะอ้อก็อ้วนละเนาะมันอ้วนแล้วพี่น้องอุ้ยสุดยอดเลยเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผมงามอีหลีพี่น้องควายเพิ่นพูดน่ะใหญ่งาม ราคาถูกนํพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้พี่น้องโอเค <laughs> ควาย ผู้ใดเอาหยังมาแลกเขา <laughs> เอาควายมาแลกเขาโอ้ยหอยเวนิดอ่ะ โอ้ยมาเบิ่งพอพันเผือกพี่น้อง <laughs> มาเบิ่งควายงามตัวนี้เพิ่นสิสะดวกให้ข้อมูลบ่น้อพี่น้องอ่ะมาเบิ่งงามงามพี่น้อง สวัสดีลูกสวัสดีครับ แม่สาวบ่ฮือ แม่สาวหน่อยพี่น้องสีดอกเหล้างามงามชัดเจนเลยพี่น้องควายงามเฮา งามอีหลีพี่น้องเบิ่งแข้งขาหน้าตาตนโต งามพี่น้องแม่สาวหน่อยๆอยู่ลูกพ่อใดคือลูก เบิ้มจูเนียร์ลูกสาวเบิ้มจูเนียร์เด้พี่น้อง มาโชว์ความงามอีหละอุ้ยงามสูงเท่าใดลูก132ความสูงเพิ่นพี่น้องงามอีหลีเด้พี่น้องมาเบิ่งตนโต อันอยู่ใต้ห่มไม้มืดจักหน่อยพี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่น ถ่ายเพิ่นงามพี่น้อง ตนโตงามพี่น้อง เบิ้มจูเนียร์ลูกสาวเพิ่นพี่น้องงามสีสันสีดอกเหล้าเต็มโตเลยสีเพิ่นงามอีหลีอุ้ยหุ้ยอยู่พี่น้องเปิดเท่าไหร่ลูก
เปิดไป65,000
65เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง65เพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจเอาฝากเบอร์โทรในลูกบัดนี้
063
063 023 65651เนาะผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นมาจาก
ร้อยเอ็ดจ้ะ
ร้อยเอ็ดพี่น้องแม่บักไงแม่สาวงามงามพี่น้องต้นโตดีดีพี่น้องพูดอะ งามอีหลีของเพิ่นพี่น้อง ลูกพ่อดังพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เอาขอบคุณหลายๆลูกมันๆครับผม อย่างต่อพี่น้องมาเบิ่งทางพี่ มาเบิ่งพ่อพันธุ์สายเผือก สายเผือกพ่อบักไงพี่น้อง สวัสดีครับขออนุญาตสายเผือกเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้39
39พี่น้องสายเผือก39วงเขางามอันนี้เผือกได้พี่น้อง โอ้หัวตาได้ฟันแท้คู่หนึ่งเพิ่นว่าต้นโตดีหน้าตาดีสูง135ได้ความสูงเพิ่นพี่น้อง เบิ่งต้นโตเพิ่นเบิ่งพี่น้องเบิ่ง สายเผือกพี่น้องพอพันใดเลยพูดอ่ะ39โอ้เปิดราคาถูกๆพี่น้องเอาฝากเบอร์โทรนะครับบัดนี้
092
092
694
694
7103
7103พี่น้องสายเผือก39พอพันใดเลยพี่น้องเอาไปเป็นพอคุ้มฝูงใดสายเผือกเอาขอบคุณหลายๆมาครับผม ทางต่อพี่น้องอุ้ยงามงาม เบิ่งอีกสายหนึ่งพี่น้องบ้านสมหวังชาแนล สวัสดีครับขออนุญาตครับผมแม่สาวหน่อยเนาะ แม่สาวหน่อยบ้านๆนามอท่องชัดเจนพี่น้องต้นโตดีดีสีสันดีพี่น้อง สูง120กว่าเนาะ125บวกความสูงเพิ่นพี่น้องแต่ว่าต้นโตดีดีพี่น้อง ถ่ายดีพี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่นถ่ายงามพี่น้อง ถ่ายงามต้นโตดี เบิ่งเต็มโตพี่น้อง เบิ่งเต็มโตพี่น้อง เบิ่งเต็มโตงามพี่น้องเพิ่นเปิดเท่าไหร่ฮึ
4,500จ้ะ
ฮะ
24,500
24,500 24,500เด้อพี่น้องแม่สาวหน่อยตัวนี้24,500พี่น้องต่อรองได้อีกนิดหน่อยเนาะ
จ้า
ยังต่อรองได้อีกเพิ่นว่าอ่ะฝากเบอร์โทรหน่อยครับบัด
093
093
069
069
4017จ้ะ
4017เพิ่นมาจาก
101จ้ะ
ร้อยเอ็ดเนาะ24กับ500โอเช่เลยพี่น้องแม่สาวหน่อยเป็นตาสื่อเป็นตาต่อรองของเพิ่นมันงามพี่น้องอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนเลยพี่น้องงามดีของเพิ่นเอาขอบคุณหลายๆหมานเด้อครับผม อย่างต่อ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย บ้านสมหวังชาแนล15เลาะออกไปโซนนอกแล้วพี่น้องกำลังจะพาพี่พาน้องออกมาโซน นอก พี่น้องควาย อุ้ยพอพันพี่น้องปื้ยพูดอ่ะปื้อโถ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  พอพันบักใหญ่พี่น้อง <laughs> เวียดนามเพิ่นมาหาซื้อพี่น้อง เวียดนามเพิ่นมาหาซื้อควายโอ้มาหลายเว้ยเวียดนามมีแต่เวียดนามพี่น้อง เพิ่นมา มาจากเวียดนาม หลาย หลายเลยพี่น้อง พูดนะ เมืองบรรยากาศ บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาชมความงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงวางได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่คงสีพาพี่พาน้องมาได้ประมาณนี้แหละพี่น้องผู้ใดสนใจตัวใดโคมใดก็สอบถามรายละเอียดกับนายฮ้อยเพิ่มเติมเนาะพี่น้องเนาะ ก็ซอยกันกดไลค์กดแชร์อีกนำแน่ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยรวยเบิดหนีเบิดสินำกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบกันแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ